リンクスタート。
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมิสเตอร์วีด เอ็ม ซี Casting Game กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมโปเกมอนภาค Fire Red มันก็ต่อจากเมื่อวานกันเลยนะครับ กด B ข้ามไปเลย โอเค ขอเปิดความเร็วโปเกมอนเพิ่มเลือดยังเนี่ย เออ เพิ่มแล้วเหรอ เพิ่มตอนไหนวะ โอเค ผมขออนุญาตเอาโปเกมอนไปฝึกเลเวลให้สูงๆกว่านี้สักหน่อยนะครับแป๊บนึง โอเค เลเวลครบตามที่ต้องการ พวกเรากลับเมือง คาตาปี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เลเวลขึ้นเลย ก็ไปสู้มันซะ ถ้าหากมีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษด้วยนะครับ ปิกาจูผมไม่จับครับ ไม่จับครับปิกาจูครับ ถึงแม้ยิมสองจะเป็นธาตุน้ำก็ตาม ผมไม่แคร์ ผมไม่ใช่พวกตัวเอก โอเค จัดการเลย เราไปสู้ยิมกันเถอะ ไปสู้ยิม เดินมาทางนี้นะครับ ถ้าจะสู้ยิม ยิมแรก ที่ปิวเตอร์ซิตี้ โปเกมอนยิม leader ชื่อว่าบล็อก หรือว่าทาเคชิ ใช้โปเกมอนธาตุหินที่แข็งกระด้าง โอเค ลูกน้องของเขา โอเค เปลี่ยนตัว ฮิโตฮังเงะ ลุย ที่เห็นมันอัพขึ้นมาแค่สองเวล แต่ผมก็เล่นนานอยู่นะ สักประมาณห้านาทีได้ นานตรงไหนวะห้านาทีเนี่ย <coughs> จัดการมัน ขนาด อิชิซุกุเตะยังตียากขนาดนี้ อีวากจะเป็นไงวะเนี่ย หัวหน้าเนี่ย อะไรเสียงอะไรเมื่อกี้ อยู่เฉยเสียงเพลงก็ดับ แค่แซนข้าไม่กลัวหรอก แซนเอ๋ย ตายซะแซนอันเดอร์เทล คนละเรื่องละ เดี๋ยวเวลสิบสี่แล้วขอพาไปอัพเวลหน่อยแล้วกัน พาไปฝึกสักครู่ <coughs> ใกล้อัพแล้วก็มาสู้หน่อยเถอะ อัพไม่อัพ อัพอยู่ดีมาก ไปไปเพิ่มเลือด โอ้ยจะออกทำไมวะ เอาแล้วเสียงขณะสู้ยิมต้องเป็นเพลงนี้แหละถึงจะมัน โอเคเปลี่ยนเอาฮิโตะเงะมานำ ลุยเลย โยกหัวตามนะครับเนี่ย เมทัลคอ เราไม่กลัว กลัวแต่ตัวสุดท้ายมันนั่นแหละ ขอเทียบนะครับ เราจะไม่แพ้ แพ้แนทแท็กแม่ง อ้าว The fuck skill ขี้โกงของผมมาแล้ว ผมไม่ได้ใช้สูตรหรือ hack อะไรทั้งนั้น มันเตรียมมาให้อยู่แล้ว ผมก็เลยต้องใช้ให้มันมีประโยชน์ ใช้ให้มีประโยชน์หน่อย เซฟทับไปเลย ผมไม่ยอม ผมคือฟาวี่ ผมจะโหลดเซฟกลับ ถึงจะสู้กับฟิกอยู่นี่แหละ I am the ฟาวี่ ข้าไม่ยอม เทปทองรีเทก็ ไม่ยอม ผมบอกว่าผมไม่ยอม ผมจะใช้แต่ท่านี้แหละให้มันตาลายไปเลย <coughs> อย่างนั้นสิ ขอบคุณอีวะที่นายตาเบอร์เบอร์ไปหน่อย ขอบคุณมาก อ่า ดีมาก โอเค เอาเลย โพชั่น เอาแล้ว ที อี ซี Gamer กับฟิล์มฟาร์มาร์มาแล้ว อ้าว ฮิโตะฮะเงะสู้ๆ เรามันเทพอยู่แล้ว เรียบร้อยครับ ชนะขาดลอยครับ เนื่องจากวิธีการเล่นสุดเทพของผมครับ เทพทูมาก นายชนะฉันไม่ได้หรอก <laughs> วิถีเทพทู ได้สกิลล็อกทู เปิดเพลงไปขนาดนี้มันติดลิขสิทธิ์ไหมวะเนี่ย พอพอพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่า ต่อไปก็ ไปที่เมืองต่อไปกันเลย และขณะนั้น เฮ้ย นายจะเอาวิ่งไหม เมื่อคุณชนะยิมหนึ่งแล้วเดินมาตรงนี้คุณก็จะสามารถวิ่งได้โดยการกดลูกศรพร้อมกับปุ่ม B ตืดๆเห็นไหมวิ่งแล้ว ไม่ดีกว่า เอาฮิโตฮะเงะนำดีกว่า สะเก็ดไฟ ไม่กลัว ใส่มันเข้าไป มันเวลเก้าแล้วเวลสิบเอ็ดเราไม่แพ้อยู่แล้ว ต่อไป คาตาปี้ไม่มีทางชนะโปเกมอนนกได้หรอก นายเลือกผิดตัวแล้ว สกิลใหม่ครับ Quick Attack หรือโจมตีความเร็วแสงนั่นเอง โอ้ยเท้าชา ที่มีเสียงแทรกซ้อนนี่คือผมเล่นอยู่ในโรงเรียนนะนะ เอามาเล่นโรงเรียนเลย ดังนั้นถ้ามีเสียงแทรกก็ขอโทษมากๆ ขอโทษจริงๆ อยู่บ้านแม่งขี้เกียจ เพราะว่ากลับบ้านไปก็ต้องมีการบ้านให้ทำมาเล่นโรงเรียนซะเลย <coughs> เป็นไงล่ะติด critical อาร์ เอ คาง หรือว่าอาโบอีกชื่อหนึ่ง อาโบ อาโป ทุย ลุยมันก็แค่ตัวหานี่อย่าไปกลัว โคคูนกระจอก สู้ปกโปะเราไม่ได้หรอก เมตาพอดก็กระจอก อัพเลเวลกันหมดแล้ว ตัวนี้ก็เออเอาโปโปะเล่นไปก่อนเถอะ อยากเล่นโปโปะ มาแล้ว
เนี่ยเสียงชักว่าว
อืม
แคสเกมเหรอ
ครับ
อ๋อ
อืมเกมเหี้ย
ทำไมไม่พูดอะไร เออทำไมไม่พูดอะไร
เพราะพวกนายมาไงฉันเลยไม่พูด
อ๋อก็พูดสิครับเออ
เออ
รอพ่อใครมาตัดริบบิ้นเหรอเออเหรอ
พูดก็ได้
เนี่ยทำอะไรชักว่าวเหรอ
อย่ากวน
เออวันนั้นโทรไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย อ๋อ
อย่าอย่าอย่ากวน
นั่นแหละ เนี่ย
กูรู้ว่าต้องเปิดเสียงเกม
เต็มที่เลย
อืม
ไปนะเพื่อน
ครับ เออบ๊ายบาย เมื่อกี้มีเกมเมอร์เพื่อนสองตัวมาเทิร์นทักครับ เขามีชื่อว่าฟิล์มฟาร์มัสกับ ฟิล์มฟาร์มัสคอมโมโดกับ พี อี ซี Gamer ครับ ก็อย่าไปคิดอะไรมากครับ เขาก็มาทักทายแบบเกรียนๆแล้วก็ไป โอเคครับ ก็ ก็ ก็เฮียเออ ช่างแม่ง โอเคครับ ที่จะจากลากันไปในวันนี้ ใครใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยล่ะ ฟูลินนะ ไม่จับหรอก ไม่มีทาง เราไม่ใช่ตุ๊ด เราไม่จับโปเกมอนตัวนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้โปเกมอนที่จะจับตัวต่อไปด้วยล่ะ นี่ไง โปเกมอนตัวต่อ นี่แหละ โปเกมอนตัวต่อไปที่ผมจะจับ สถานที่ที่หาได้ในภาคเลสคือที่ไหน เจนหนึ่ง ห้า เอ่อ ราวห้า ราวห้าล่ะ ราวห้าอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาดูก่อนนะ ไม่ใช่ทีวีเว้ย ตรงนี้ อ้าว ราวสามกรัม ราวห้า ราวห้าอยู่ไหน อ้าว ชิบหาย โอ้ ต้องหาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ก็ได้ อืม เราจะไปหาเจ้าหมอนั่นกันตรงนั้นนะครับ โปเกมอนตัวที่สามเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าหมอนั่นหรือตัวอื่นก่อนหน้านี้ก็ได้ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ จะพูดซ้ำทำไม เออ อยาก อยากให้จำไง โอเค กดไลค์ เพราะว่าชอบ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าอยากติดตามก็ subscribe ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณที่รับชมครับ ไม่ใช่ขอบคุณครับที่รับชม โอเค โปเกมอนเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน